สวัสดีครับ อาจารย์พงษ์สักยันต์ของเก้าธัญบุรีปทุมธานีครับผม วันนี้อาจารย์จะพามาดูการสักยันต์เก้ายอดนะครับ ก็ลูกศิษย์ รายนี้ก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ มาฝากตัวเป็นลูกศิษย์นะครับผมก็ เลยต้องสักยันต์เก้ายอดก่อนนะครับ ยันต์เก้ายอดก็จะเป็นยันต์ครูของสำนักเรานะครับผม ก็ ลายนี้ก็จะสักด้วยหมึกสีดำนะครับหมึกสีดำ ก็ สักครั้งแรกก็จะเจ็บหน่อยนะครับ ก็ก็ก็ทนไหวนะครับผม ก็สักจนเสร็จนะครับส่วนพุทธคุณเก้ายอดนี้ก็ เด่นเรื่องปกปักรักษาคุ้มครองนะครับแคล้วคลาดจากภยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง แล้วก็จะได้เรื่องคงกระพันด้วยนะครับผม ก็ สักไปแล้วก็อย่าประมาทนะครับ ใช้ชีวิตให้ มีสตินะครับผม ทำงานปฏิบัติภารกิจก็จะสำเร็จผลลุล่วงนะครับผม ส่วนลูกศิษย์ท่านใด ที่ต้องการจะเข้ามาสักกับ ทางสำนักเรานะครับ ก็ขอให้จัดดอกไม้เข้ามาด้วยหนึ่งกำเทียนหนึ่งห่อสีอะไรก็ได้ครับ แล้วก็ เอส เอ็ม เอส เขียวหนึ่งซองนะครับ เข้ามาทุกครั้งนะครับที่จะเข้ามาสักนะครับ หรือจะเข้ามาครอบครัวอะไรก็แล้วแต่นะครับผม ก็หนึ่งชุดต่อหนึ่งท่านนะครับผม ส่วนลูกศิษย์ท่านใด ที่ ช่วงสงกรานต์ไม่ได้ ไปไหนไม่ได้กลับบ้านต่างจังหวัดก็ แวะมาหาอาจารย์ได้นะครับ ก็ช่วงสงกรานต์นี้ก็จะอยู่นะครับผมอยู่ตลอดนะครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับ ช่วงนี้นะครับ มีนัดไว้ ด้วยแล้วก็มีเหมือนกันนะครับ ผมช่วงสงกรานต์ ส่วนท่านใดที่จะเข้ามาช่วงสงกรานต์หรือว่า ก่อนหรือหลังนั้นก็ทักกันมาก่อนนะครับ จะได้ดูคิวให้นะครับผม สาธุสาธุสาธุครับ